ไปดูไปดัง
พูน สบาย
สบายเลยสบายแรง
เออ
งานก็บ่ต้องเฮ็ด บ่ได้มาหาตั้งโดนโอ้
จะได้
ไปเรามาฝากแหมคนไปเที่ยวกรุงเทพอิหยังมา
มันจะไปเว้าแม่มันวะ อืม
หอบน้ำทะเล
ไปหัวกันอักอักอักพุ่นกับอันเซียวตะพุ่น
แต่มัน
เดียวอันเดียวเอียวพุ่น
แต่มันข่อยไปวันนี้นะข่อยรู้ถือมาแม่งสองมือเลยเหรอ
<laughs> โอ้ตาย ผู้ขี้ร้ายปานนี้ก็มีคนถามหาอยู่เดะเนาะ
ไม่
ยอดขึ้นเป็นล้านเนาะ
กูกำลังว่าสิเก็บของไปเขียนนี่เลยเด้นี่
หาบหาบเอาหนีบ่หมดเด้ไปถ่ายทางพู้นน่ะ โอ้ยยอดวิวนี่กระจาย
อื ม
ได้ปานนี้ก็ถามหาอยู่
จั่งว่าผู้ขี้ร้ายร้ายจั่งซี้เป็นหยังคือถามหาเนาะ
ปากัน ลงไปเล่นน้ำเล่นนะหยังคือได้มึงตาบ่เมียมันลงไปเนาะกูไปเล่นน้ำมันพวกมัน อืม
โอ้
แล้วหมู่เอาผัวลงไปบ่ไปดอกแล้วเอาเมียไปเล่นน้ำกูสิไปโลดอย่างเร็วเลย
มื้อวานไปหาปลา มื้อนี้ก็สิไปตึกแหไปหาปลาอีก
สงสัย
ไปหว่านแหอยู่ทะเลไปข้อยสิพาเจ้าไป เจ้ามักแรงแท้บ่น้ำนี่
<laughs> อุ้ยน้ำทะเลเข้มเว้ย
<laughs>
<laughs>
โอ้
พาไปเย็นเหลาไปตีบาลาโบด
อืม
บ้านเห
นี่คือบอกเจ้าอันเออมึงไปมึงไปหนองบัวก็บ่แหน้ำตะแขกมันกูเนี่ย
บ่ได้ไปจักเที่ยหนองบัวก็ดาย
ซื้อแหไว้เลยเด้นี่เพิ่นว่าซั่น ไอ้บ่ถือประคักว่าซั่นน่ะ
บ่เห็นเราโทรมาแต่ถือแล้วสิโทรมาอยู่
ไสไสปลาไปหาปลาเขื่อนมานี่
ว่านั่นดิ กูขายไปแล้วล่ะสามสิบโล
โอ้ขายสามสิบโล ไปนี่เรานี่อยู่ประโคนชัยนี่เขากำลังหว่านนี่
เฮ็ดเฮ็ดอันนี้เนาะ
โอ้ยเขาว่าจะโดนแล้วจ้า
บ่มื้อนี้เขาก็ไปกันอีกแหมมื้อคืนฝนตกแหม
ไปอยู่กูอยากมาถือน้ำมันท่วมตะโดนแล้วเนาะตั้งแต่กูไปอันหาจองเลขคุณ
นี่แหละปลาหมู่นี้แหละเขากำลังได้กันอยู่นี่
นี่แหละเอามาเฮ็ดปลาส้มเอามาเฮ็ดปลา
อืมตัวต่อมักนี่
แน่
เนี่ย
ตาปกคนใจ
ปลาแดก
มันก็สิบ่ส่ำกันนี่บ่เยอะ
บ่ตัวน้อยกว่านี้
แม่นบ่
มาเฮ็ดปลาแดก
อันนี้สิเฮ็ดหยังนี่แหม
จักสิเฮ็ดหยังนี่มันมันยังเอ้อคั่วไว้
คั่วไว้
อีก
ขี่ขี่รถไปหาอยู่อั่นฮอดเขื่อนไสแล้วอั่น อยู่โคราชพู้นนี่ได้มาส่ำนี้ล่ะ
โอ้ยขายหมดแล้ว
โอ้ยบ่เห็นนำก็ว่าขายตั่วเนาะ
ลูกค้าเพิ่นมานั่งสาบล่ะ
กุ้ง
มานั่งท่าเอาเลยนะ
กุ้งกูแช่ไว้ในตู้เย็นสามกิโลพุ่น
เบ้ยมีฮอดกุ้งพร้อม
อืม เออมันธรรมดาเด้
ซุมื้อซุมื้อนี้อั่นเซาเฮ็ดทางแล้วครับ ได้เงินเฮ็ดทางหลายแล้วก็ช่วงนี้หยุดใช้เงินพักใช้เงินก่อนแม่นบ่ พักใช้เงินเบิ่งรถจอดสาบลาบเลย
เดี๋ยวก็ไปหัวจักหัวกลัว
<laughs> ช่วงนี้หยุดใช้เงินก่อนครับจักคราวหนึ่ง
รถเกี่ยวไป
ฮะ
รถเกี่ยวไป
เบิ่งรถเกี่ยวอยู่ไส
รถเกี่ยวไฟไหม
อยู่ไส
โอ้ยอู้เลยเนาะ
เจ้าไปเฮ็ดอยู่ไสอยู่ชุมพูชุมพล สุรินทร์
รถเกี่ยวไหม เกี่ยวอยู่อูไส้ไงเลย
อ๋อเจ้าเอาไปเฮ็ดอยู่ไสใหญ่บ่ นึกว่าจะเอาไปเฮ็ดอยู่สุรินทร์เนาะบ่รู้แล้ว
ไอ้บ่เอาเมียมานำบ่
นอนอยู่นี่ลูก
อีพาไปเลี้ยวไหม
โอ้ยแกไป
ไปติล่ะ
แกก็เมื่อยเนาะ
ไปบ่
ไปก็ไปวะ
แกไปเที่ยวหลายแกก็เมื่อยไปเลยเนาะ
อ๋อ ไปก็ซ้ำไปล่ะ
ไป
ตะล่อนตะล่อน
ไปวะ
มีแนวมาฝาก
เออเจ้าเลยบ่ไปดอก
ไป
ข้าน
เป็นหยังเจ้าสิบ่ไปข้อยสิลากเจ้าไปมื้อนี้ล่ะข้อยสิเอาเจ้าไปเบิดทุกหม้องแล้วมื้อ
ไปเบิ่งรถ
ธุระกูหลายอยู่นี่
โอ้ธุระนอนเว้นนี่นะ
ลาบ่เกี่ยวหรอกนอนแมงเว้นเหนื่อย
รถกูเนี่ยมันทันได้เฮ็ดนี่
คนให้เรารถบ่ทันได้เฮ็ด
เฮ้ยรถกูบ่ต้องเฮ็ดเฮ็ดเพียง
เออ
ไปเรียนที่เก่า
เจียวเลยบ่ รถข่อยที่บ่ทันได้ม้างอยู่เลยเจียวอะ
ไม่เคยถอดแม่งมาน้ำกายเซ่เคยใช้แบบนี้ซื่อหรอก
ใส่
นี่
หกล้อนะ
เออ
ใส่
ห้องน้ำตัวหนึ่ง
มาเรียนมาบ่
โอ้มาเองที่ค่ะ
ได้น้อยแต่ละ
เออเดี๋ยวอยู่ข้างห้องน้ำ
นี่แหละก็เบื่อมันมาก
ใส่แม่ง
พุ่นอยู่ใจล้อรถพุ่นตัวหนึงเฮาข่อยอยู่ใจสิบสองล้อน่ะ
เอา มันแตกขึ้นมา
โอ้ยมันก็จำมึงไม่ได้แล้วเนาะมันโดนแล้วเนาะ ไอ้ห่าเอ้ยร่ำรวยเพิ่งเห็นหน้ามันว่าจัน
บ่แม่นสิเรียน
เออมันบอกไทยไปได้มากูนั่น
<laughs> มา มา
อืม
โอ้มาไม่แล้วบอกไทยครับ
แม่น ไอ้ห่ายูทูบบ้าว่าจัน ร่ำรวยแล้วกูไม่เห็นหน้าต้องจัดให้สักดอก
โอ้บ่แม่นนี่ซุมมื้อนี้แหละนี่มันเอานี่
แต่เอ๋
นี่ตัวนี้มันนอนอยู่นี่นั่นตัวหนึ่ง
แม่นบอก
โอ้ซุมื้อนี้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพุ่นแมวก็นอนนำคนพุ่น
โอ้ย
เออหมาก็เลี้ยงแมวก็เลี้ยง
มึงบ่ มึงบ่เบิ่งแมวกูหยอกกับหมา
แม่นบ่
เรียนน้ำกันกูหัวสักตายอยู่พุ่น
<laughs> บ่กัดกันพร้อม
บ่ ออดมาดิ
เวลาเดี๋ยวเอิ้นแมวเขาเด้อ
ออดออดออด มามา มานี่ นี่ <laughs> รับตาสิเตะปีน
<laughs> มันก็สิเหลาล่ะ <laughs> เอิ้นว่าหยังเหลา
โอ้ยยามคืนเต้นนอนถึงห้องบุญ
โอ้ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวทั่วทีปล่ะปลาเรา
มึงเห็นบ่แต่มึงเห็นบ่ที่นอนกูพุ่น
เฮ้ยโอ้ ขึ้นนอนรถบัสเลยบ่ซุมื้อนี้
เออนอนละปานเลย
หม้องนี้บ่นอนแล้ว
ย่านผี
ย้านผี โอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งว่าย้านผี สันปานแลมโบ้แล้วว่าย้านผีพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่เหลา ผีมันเป็นตัวจั่งใดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเรา มันกูไปใจตายเคียนน้องคนนึงตายหลายเนาะ คิดไปคิดมาบ่ลงแม่น้ำหรอกวะมองขาดไปถือขึ้นไก่เลยกูหนีบเลย หนีบทิ่มเลยกู ต่อเป็นปุ่มวะ
โอ้ยบ่กล้าลงน้ำ
บ่บ่ลง
กลัวมาฮอดมองเลยแต่ไก่หนีบทิ่มเลย
เออของก็นี่ลาดก็ไปตายอยู่เคียนนั่นเนาะ
โอ้
น้องคุณก็ไปตายเคียนนั่นดิ
ย แล้วว่าย้านผีวะนี่แม่
ตายกี่ผู้นำได้มึงวะ
เอ้ยพ่อใหญ่เหลาย้านผี
เขานึงขาค่าต่อ
เจ้าคันเจ้าเห็นเจ้าจับให้ข้อยจับใส่สอบให้ข้อยเด้อผีหลอกนี่
เอามาขายเนาะ
เออเอาไปขายของถมนี่โอ้ยข้อยว่านี่ขายดีปานหยังล่ะเจ้า
นี่ได้กูจะได้เงินทางของนายมึงวะ
เออ เฮ็ดทางบ่ผ่านเนาะเขาก็บ่ให้แหล้วเนาะ
กูก็เศร้าวะเดี๋ยวกูก็ไปหาขายเลขขายหวยเอากินไงเด้อ
<laughs> สิเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้ว
วันที่ วันที่ยี่สิบวันที่เก้าก็จะพาลูกสาวกูรออีกแล้ว
เจ้าสิไปขายเลขอยู่ไส
ทุกแต่ที่ ไปเฝ้าตู้ก่อนอยู่พุ่นละแถวโคราช
เจ้าสิไปขายสิไปขายลอตเตอรี่แล้ว
อืม เลิกแล้ว
เจ้าสิไปเจ้าเจ้าเจ้าไปขายอยู่แถวใดข้อยสิแจ้งตำรวจไปจับเจ้า
ฝากบอก
ไม่
ฝากถาม เอฟ ซี แน่ว่าตู้ใดมันว่างว่าซั่นแหน่พ่อใหญ่เหลา
เออ เอฟ ซี แต่ถาม เอฟ ซี เนี่ยว่าตู้
ตู้ตู้เอ
เนี่ยก็ไทยพาณิชย์โอ้ยังก็
ไอ้กรุงไทย
กรุงไทยแถวอำเภอใดมันว่าง
มันว่างแน่ป๋าเหลา
โอ้ยผู้ใดเขาก็ซื้อเขาก็หาคือกันนั่นแหละ
นั่นบ่
เป่าให้ป้าเราเนี่ยเอฟ
เออ
ซี เลย
ผู้ใดอั่นว่างก็ไปนอนเฝ้าตู้ เอ ที เอ็ม ให้พ่อใหญ่เหลาแหน่เด้อ
นั่นล่ะ
ไปกันจนที่ได้กากันตายเนาะมึงว่า มีภาคแล้วว่า ให้จ้างคนไปนอนเฝ้า ไปเฝ้าแล้วบักผู้ชายเฝ้ายามเช้ามาบักผู้ชายว่าสามตัว เขาก็ได้ที่สี่ที่ห้าพอมีเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ยามเช้ามาอีนั่นว่ามีหกว่าซั่นมีหกแม่บ่ว่าซั่นหกปานนั้นกูจะมานอนเฝ้าเฮ็ดหยังว่าซั่นเออกูจะได้บ่เถียงกันอยู่นั่น
เฮ้ยเราสิไปเฝ้าตู้ เอ ที เอ็ม มันสิไปเอาลอตเตอรี่อันนี้
ไปสอง
เขาไปเฝ้าให้เขาไปตู้ เอ ที เอ็ม เขาไปเอาอิหยัง
ไปโพสต์ดิ
ไปกดเอาเลย
เขาคือไปกดเอาอยู่ตู้ เอ ที เอ็มเอา
เอากรรมการประยุทธ์นี่ดิมันตั้งนโยบายแม่นมันเนี่ยได
แม่นบ่ไอ้เพื่อนยุทธนี่บ่
อืม
เพื่อน
เพื่อนพ่อใหญ่เหลา
โอ้ย
เพื่อนให้เพื่อน
ตัวเว้ากันหมู่เลี้ยงเลยเดี๋ยวนี้ อืม
<laughs> โทรบอกกันรู้เรื่องเลย
ให้กูไปหานอนเฝ้าตู้อยู่สองอันรอบละ
โอ้พี่เรา
ว่ากูแล่นควายตัวมาจากบ้านเฮาตกวีลัมตกมาตึกเขาอันรับไปมาดออกทำนี้
ไปไปหาตู้ เอ ที เอ็ม
อืมไปนอนอยู่จำนี้อยู่ชั่วโมงหนึ่ง มาได้ตู้ไม้อยู่นั่งร่องที่ออกมาทำประคำมานอนจนสอดแจ้ง
เฝ้าเอาตู้
เออแจ้งเลย
เราไปกดเอาหยังก่อไปกดเอาเป็นมันเป็นโควตาเราจั่งซี้บ่หรือจั่งใด
มันเป็นโควตา
เขาเขาคือให้เราไปเอาอยู่ตู้ เอ ที เอ็ม วะ
ยาก
คือมือมันเฮ็ด
ยังว่ามันบอกกันหมู่เลี้ยงก็บอกประยุทธ์ตู้บอกกันหมู่เลี้ยงเลยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
อืมก็เลย
ตั้งแต่เซาเป็นนายกนี่เว้ากันบ่รู้เรื่องเลย
หมู่เลี้ยงเลย
มันตายมันเหลือตัวเดียวมันขาดขึ้นมากว่ะ
บ่มื้อเช้าก็คือไปอยู่ได้ล่ะกองอีเล่
ขาดขึ้นมาอย่าง
อันนี้เจ้ากลับมาฮอดจากบ้านจักโมง
ได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่สี่โมงอยู่
มันสิง่ายลูกมันมาก่อน้
โอ ไปไปหาปลากำลังมาฮอดบ้าน
ไม่อยู่ห้องน้ำเฉยว่ะ
ว่าหันกำลังยางหุ่นรถที่สิ่งอยู่ไปไม่อยู่
มันตลาดมันสิเริ่มขาบมาแล้วติ
ไปไปจักมื้อแล้วไปหาปลานี่
ไปสองเที่ยแล้ว
มันสิขาบมาไว้แล้ว
มื้อวานไปนอนที่คืนสองคืน
สองรอบก่อนสาม
เอามัน
หม้องใดปลาหลายหลายบอกแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
เละ เละไปเลยกู
เละเบิดเลยข้อยว่าพาไปหาปลาน้ำทะเลพู้นนะกางมองทะเลเลยเรา
ยายตาก้อนว่าสิพากูไปอัน พุ่นอยู่ไปเขียนใหญ่อยู่นั่น เขียนไป
ไปหาพ่อใหญ่แขกไหม
ไปลำคลองเลยกับมันอัน
เฮ้ยไปลำตะคองเขาได้ปลานิลหลายเดะเขากางมองใหญ่แหมแต่ว่าเขาขี่เรือนั่น
หา อืม มวยเขาก็มีกันนี่แหละสามลำบุญ
เออ เมียนเรา
มวยไม่ต้องไปเอาดอกปลาใหญ่มันสิข้านน้ำมันเกาะ
แม่นบ่
เอาแม่นปลาขาวนี่ กดจนเล็บปูหวนเบิด ฟ้าวก็ฟ้าวได้มึงอ่ะยามปลาถึก
เออ
ย่านคลื่นมันมาท่วม
อืม
เออบัดปลาบ่ถึกกันโอ้ย คือบ่มีปลาปลดว่าบ่แต่บัดยามมีปลาปลดยามถึกเป็นปุ่มจนจมแล้วบัดย่านคลื่นมา
โอ้ยถุงม่องเพิ่นบ่นี่
น้องแมวน้องแมว
น้องแมว
น้องแมว
รถเกี่ยวก็บ่ทันเฮ็ด
เอ้ยไปเฮ็ดเอารถเฮามัน
เกี่ยวเลยบ่
โอ้ย ว่ามันเงียบมิดซีรี
มันเงียบญ้อนบ่ได้ติดเครื่องวะ
กายกายกูก็สิเศร้าเลยแหละ
อืม
เศร้าเกี่ยวแล้ว
คันเขาซื้อนี่ขายบ่นี่
กาย
<laughs> คันเขาซื้อนี่ขายขายไว้บ่ค้านวะ
โอ้ย
ว่าแต่ได้เงิน
มันจะได้เงิน คนมีเงินเนาะก็ขายหาเงินใส่ไปเลย
ขายลูกเดียวพ่อใหญ่เหลา
เดียวห้อยอ่ะ
ฮึว่าแล้วรถเกียรเราอยู่ไสวะโอ้พู้น
คุณอยู่กองหินนี่
ฮึแล้วรถบดเจ้านี่บัดนี้
บดอยู่นี่
โอ้รถบดอยู่นี่ รถเกียรรถบดอันผู้ใดมีงานก็บอกเด้อครับอันใดงานยากๆอันใดที่ไทบ้านเขาบ่เฮ็ดก็บอกมา หม้องใดเลิกๆยากๆถูกๆครับ อืมเฮ็ดยากๆถูกๆก็บอกเด้อครับ <laughs> พ่อใหญ่เหลาเฮ็ดหมด อืม รับทำหมดนะครับ ตรงไหนที่ชาวบ้านเขาไม่ทำแล้วนะครับก็รับทำนะครับแม่งเครื่อง ร้อยเก้าห้าโอ้แม่นบ่นี่ เฮ้ยกันชน เอส เจ็ดร้อยเอามาหยังนี่บ่าว ขายโอ้สองอันตัวนี้ อันละสี่ร้อย
จะได้เงิน
โอ้เดียดอย่างนี้ครับ รถบดไม่มีงานครับ พูน รถเกียรก็จอดตากแดดพูน รถอีซิ่งก็อยู่นี่อันนี้รถจกอันนี้รถเกี่ยวบะโฮม เออพี่เราก็เห็นรถอันนั้นไหม รถรถอีแต๊กๆที่เขานั่งขับมีพวงมาลัยไหม โอ้ยางเท่ว่ะ เอ้ย นั่นละ แว้วยางเท่ว่ะอันซิ่งซิ่งไหม
ที่เขาเฮ็ดจะได้
เออ
เฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้เฮาก็จะได้ขี่บ่
เอาขี้เนาะลากพ่วงต่อจนเหลือขี้แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่มีเวลาที่ขี่มันครบคันอยู่นี่
โอ้รถรถน้ำก็อยู่หั่นผู้ใดอยากได้มาซื้อเอาเด้อครับหกล้อ เอ็น พี อาร์ คันนั้น อืม
แสนเดียว
โอ้
เดี๋ยวนี้เด้อล่ะ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้มื้อนี้คืนนี้
แซ่บอะไรแซ่บ